ดวงชะตาราศีมีนรวยรางวัลที่1บารมีปู่เสือปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางให้ดี ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะรวยแบบไม่รู้ตัวทันทีทันใดขอให้พ้นวันที่17ธันวาคม ดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย17ตกเลขอาถรรพ์อำนาจบารมีวาสนาการจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะทำสิ่งใดก็สมดังปรารถนาราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ดวงชะตาจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาเปรียบดังเสือสิงห์ เข้ามาหนุนนำดวงชะตาสิ่งที่มีอำนาจเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะพูดคำว่ารางวัลที่หนึ่งทำไมจะไม่ได้อย่าดูถูกตัวเองครับโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีราศีมีน ราศีมีนอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเข้าข้างเพราะว่าตัวท่านเป็นคนเรียบง่าย เรียบเงียบใจเย็นเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว ห้าวหาญกับปัญหาต่างๆ ท่านสามารถแก้ไขปรับปรุงอำนาจบารมีของท่านได้ ด้วยความเมตตา นะครับโชคชะตาพ้นวันที่17ไปต้องใช้เมตตาเข้าสู้ การพูดคุยเจรจาต่อรองพูดคุยเมตตาเท่านั้นนะครับอย่าหูเบาหรือฟังใครง่ายๆเพราะว่าสิ่งต่างๆที่บังเกิดในโชคชะตาของท่านท่านควรที่จะต้องจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างอำนาจบารมีวาสนาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านสุขสมสมหวังและจะได้เจอคู่ครองที่มาหนุนนำส่งเสริม นะครับคู่บารมีของท่าน ทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี คู่ครองลักษณะอ่อนแออ่อนช้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นชายหรือเป็นหญิงก็ดูอ่อนแอ เพราะว่าจิตใจของเขาค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อน แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิด ตัวเขาจะได้เจออะไรบางอย่าง จนทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน และจะกลับมานอนซบอกของท่าน รู้สึกว่าโชคชะตาของคุณและเขาจะได้มีการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิด พ้นจากวันที่17ธันวาจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น จะเกิดเรื่องราวต่างๆที่ท่านตกใจ อย่างเช่นเงินล้านเข้า จะทำอะไรก็ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จ ข่าวดีบังเกิดเงินทองไหลมาเทมา เงินมันไหลมาจากไหนไม่ทราบ หล่นลงมาจากฟ้าหรือเปล่านะครับเขาเรียกว่าถังข้าวสาร นะครับหล่นลงไปในถังข้าวสาร จะร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด เหมือนกับฟ้ามาโปรด โชคชะตาของคนเราไม่มีอะไรแน่นอนแต่ว่ามันเร่งทำบุญ เพราะว่าบุญกุศลตรงนี้จะมาส่งผลให้ท่านรวยเร็วยิ่งไปอีก ด้วยบารมีปู่เสือแน่นอนครับต้องมีปู่ฤาษีคอยปกปักคุ้มครองรักษา ท่านจะทำอะไรก็ราบรื่นแช่มชื่นประสบความสำเร็จ ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน โชคชะตาเงินล้านมันเกิดขึ้นด้วยบุญกุศลวาสนาก็จริงแต่ความเบื่อหน่าย ทำให้ท่านรู้สึก ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกว่ามันจะเกิดโชคเงินล้านแต่ว่า เพราะว่าสิ่งท่านเข้ามาท่านไม่ได้ลงทุนท่านไม่ได้จัดแจงท่านไม่ได้ทำตามแบบแผนมันก็ลาบลอย ลอยผ่านไปจนท่านไม่น่าเลยเสียดาย เสียดายกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดี ตกตำแหน่งพระราชาพระราชาแห่งความประสบความสำเร็จความร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ท่านจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้ เงินจะหล่นลงมาจากฟ้าไม่ว่าจะเป็นทองแท่งไม่ว่าจะเป็นเพชรพลอย ท่านจะมีความสุขเหลือเกินนะครับ เปรียบดังเงินทองที่มีบุญที่หล่นลงมาทับตัวท่าน มันถึงเวลาบุญแล้วจะรออะไรล่ะ พ้นเลขอาถรรพ์ไปตกตำแหน่งไม่ดี ท่านควรที่ต้องจัดแจงระแวดระวังใช้การชิงไหวชิงพริบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน อำนาจบารมีวาสนาท่านควรที่จะต้องระวัง ระวังในสิ่งใด ระวังเกี่ยวกับเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวอาถรรพ์ไม่ว่าท่านจะไปขูดเลขไม่ว่าท่านจะไปหาสิ่งใดก็ตาม สิ่งนั้นจะมาอำนวยชัยให้ท่านต่อเมื่อท่านมีเทพเทวดาคุ้มครอง เขาก็ไม่จำเป็นก็ไม่ช่วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องระวังนะครับ การที่ท่านพ้นเรื่องราวต่างๆเรื่องราวไม่ดีมันเกิดความน้อยใจในอดีตปล่อยวางครับปล่อยวาง น้อยใจในอดีตปล่อยวางให้หมด นะครับเงินทองจะไหลมาเทมาโชครางวัลที่1จะเข้ามา72ล้าน รวยรวยรวย ต่อจากนี้ไป อำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ตัดสินใจดาบไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณี การที่ท่านลุกขึ้นมาสู้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ถ้าไม่สู้ก็แพ้ตั้งแต่เริ่มต้น หรือว่า ไม่สู้จะปล่อยให้เขาทำข้างเดียวหรือยังไง โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งผลเร็วขึ้น บางคนบางช่วงเวลาเมื่อถึงเวลากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ส่งผลไม่เจริญ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาบุญ ลูกเอ๋ยเวลาบุญกุศลวาสนาก็แซงหน้าแซงทางโค้ง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง เจริญรุ่งเรืองคนอิจฉาให้ร้ายจะนั่งน้ำตาซึม มันเป็นอะไรกันนักหนา ทำไมต้องอิจฉาคนราศีมีนด้วยมันเป็นอะไร มายุ่งเกี่ยวกับเขาทำไมต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างรวยก็ไม่ผิดแผกแหวกแนวไป ความรู้สึกน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจโยนทิ้งไปให้หมดบอกได้เลยกับสำหรับชาวราศีมีนท่านเป็นอะไรครับ ท่านจะน้อยเนื้อต่ำใจไปทำไมนะครับบางช่วงชะตานะครับเพราะว่าโชครางวัลมันชอบหลุดลอยท่านก็ต้องตั้งจิตตั้งใจมั่น รอจังหวะดีๆ นะครับเอามือล้วงกระเป๋าไว้ เมื่อเงินผ่านมาขวาเอามาเร็วๆ ขวามาเร็วๆ อย่าช้า นะครับอย่าให้คนอื่นเอาไปกิน นะครับ การคิดมากไต่ตองหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน วุ่นวายแล้วทีเนี้ยกังวลกระวายนอนไม่หลับ ข้าพเจ้าต้องจับเงินให้อยู่ข้าพเจ้าต้องจัดแจงให้ดีข้าพเจ้าจะต้องคุมสาวคนนี้เอาไว้ได้ ข้าพเจ้าต้องอยู่กับหนุ่มคนนี้เขาไปไหนเรากระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ นั่งน้ำตาร่วมซึมเขาจะไปไหนฉันไม่ให้เขาไป จะอะไรขนาดนั้น การมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมุ่งตรงไปข้างหน้าท่านก็ต้องทำต่อไปครับไม่มีสิทธิ์เลือก ถ้าสิทธิ์เลือกท่านอาจจะต้องน้ำตาซึม ครับแต่ขอพ้นเลขอาถรรพ์ไปก่อน วันที่17ธันวาคม ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรือง นะครับ และจะมีใครบางคนข่าวดีจากต่างแดนนะครับมามอบสู่ตัวท่านถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าจะเป็นแจ็คพอตเงินล้านไม่ว่าจะเป็นเทพบุตรนำพาไปท่องเที่ยวต่างประเทศ เพราะข่าวดีมีเกณฑ์เดินทางมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนา อย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาของท่านกำลังจะพลิกผันอย่างก้าวกระโดด จัดแจงให้ดีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา วกวนกระวนกระวายไม่แน่นอนเอาจริงเอาจังไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นการชิงไหวชิงพริบคล่องแคล่วว่องไวกับปัญหา ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมที่ใหม่ดวงชะตาท่านรวยรางวัลที่1มาแล้ว สวัสดีครับ